ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็กัญชานะครับก็ยังเป็นกระแสที่ร้อนแรงนะครับซึ่งประชาชนเอกชนหรือวิสาหกิจชุมชนนะครับมองกันว่าถ้าปลูกกัญชาแล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้เป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับอันนี้อาจจะจริงนะครับถ้าท่านปลูกกัญชาเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็ยังมีจำกัดอยู่นะครับว่าท่านจะครอบครองในส่วนที่เป็นเมล็ดหรือช่อดอกของกัญชาแล้วสามารถนำไปจำหน่ายได้นั้นอันนี้ผมตอบว่าไม่จริงนะครับซึ่งการครอบครองเมล็ดพันธุ์สามารถครอบครองโดยส่วนราชการเท่านั้นหรือถ้าผลผลิตออกมาท่านต้องส่งมอบให้กับส่วนราชการนะครับในส่วนอื่นๆจะไม่ว่ากิ่งรากใบลำต้นนะครับอันนี้ท่านสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจหรือสร้างรายได้ให้กับประชาชนและก็สามารถนำไปปรุงอาหารเป็นเครื่องดื่มหรือเพื่อการท่องเที่ยวอันนี้ทำได้แต่ถ้ามีใครหรือท่านใดท่านหนึ่งพูดว่าการปลูกกัญชาแล้วสามารถนำเมล็ดหรือช่อดอกนั้นไปขายได้อันนี้ผมยืนยันด้วยความหนักแน่นนะครับไม่จริงนะครับส่วนแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วถ้าเราปลูกแล้วเราจะนำเมล็ดพันธุ์หรือจะขอสนับสนุนเมล็ดพันธุ์กัญชาได้จากที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้หลักๆแล้วซึ่งก็จะมีอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตสกลนครหรือถ้าท่านหาไม่ได้จริงๆนะครับท่านขอสนับสนุนได้ที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับจะมีเมล็ดพันธุ์กัญชาสนับสนุนสำหรับผู้ประกอบการหรือวิสาหกิจชุมชนที่ต้องการปลูกกัญชานะครับสำหรับวันนี้ท่านก็คงได้รับคำตอบแล้วนะครับว่าการปลูกกัญชาจะรวยหมื่นล้านหรือแสนล้านหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนต้นพันธุ์หรือจำนวนกัญชาที่ท่านปลูกถ้าท่านปลูกมากก็จะสร้างรายได้ให้มากแต่ถ้าท่านจะรวยเพื่อการขายช่อดอกซึ่งที่มีสารเมาหรือส่วนที่มีส่วนประกอบของเมล็ดนั้นเอกชนหรือวิสาหกิจชุมชนไม่สามารถครอบครองได้ท่านต้องส่งให้กับส่วนราชการเท่านั้นแต่ส่วนอื่นๆตามที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นท่านสามารถจำหน่ายและสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจหรือสร้างรายได้ให้กับประชาชนอันเนี้ยยืนยันว่าได้สำหรับวันนี้หรือสำหรับคลิปนี้ก็คงได้คำตอบแล้วนะครับว่าท่านจะจำหน่าย กัญชาหรือสร้างรายได้จะรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านนั้น สามารถทำได้จริงหรือไม่แต่หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นั้นการปลูกกัญชาก็อาจจะมีการปลดล็อกหรือคลายล็อกให้สามารถขายเมล็ดหรือทุกๆส่วนของกัญชาได้อันนั้นต้องขึ้นอยู่จากขึ้นต้องหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการคลายล็อกให้สามารถขายได้ทุกส่วนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับแต่สำหรับปัจจุบันผมยืนยันว่าการขายหรือครอบครองช่อดอกและเมล็ดพันธุ์นั้นยังทำไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะไขคำตอบให้กับประชาชนหรือผู้สนใจได้ระดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ